petheria คือชื่อที่ผู้เลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศต่างให้ความไว้วางใจ และวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหัวใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อมั่นนั้น ว่ากว่าจะได้อาหารเม็ดแต่ละสูตร ต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ใส่ใจ และได้มาตรฐานอย่างไรบ้างครับ
ก่อนเริ่มกระบวนการผลิต วัตถุดิบทุกชนิดจะได้รับการตรวจรับอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าอาหารทุกเม็ดที่เราผลิตมีความปลอดภัยและคุณภาพที่เชื่อถือได้ ซึ่งทุกคนที่ปฏิบัติงานในโซนนี้จะต้องแต่งกายตามมาตรฐาน GMP อย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชุดทำงาน สวมหมวกคลุมผม หรืออุปกรณ์ป้องกันอื่น ๆ เพื่อควบคุมความสะอาด และลดความเสี่ยงจากการปนเปื้อนในกระบวนการผลิต วัตถุดิบที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว จะถูกนำมาบดให้ละเอียด จากนั้นเติมวิตามิน แร่ธาตุ และสารอาหารที่จำเป็น เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการตามมาตรฐานสากล เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่กระบวนการอัดเม็ด โดยควบคุมขนาด รูปร่าง และความเหมาะสม ให้ตรงตามสูตรของแต่ละประเภท เม็ดอาหารที่ได้จะถูกนำไปอบ เพื่อลดความชื้นให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ช่วยยืดอายุการเก็บรักษา และลดความเสี่ยงของการเกิดเชื้อรา หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการเคลือบด้วยไขมันและกลิ่น เพื่อเพิ่มรสชาติและความน่ากินให้กับสัตว์เลี้ยง สุดท้าย เม็ดอาหารจะถูกทำให้เย็นลงอย่างเหมาะสม เพื่อรักษาคุณภาพก่อนเข้าสู่กระบวนการถัดไปครับ
ระหว่างกระบวนการผลิตอาหารทุกล็อตจะผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวด
ทั้งในด้านระดับความชื้น ลักษณะทางกายภาพ และค่าทางโภชนาการ โดยใช้เทคโนโลยีเครื่อง NIR เพื่อให้มั่นใจว่าได้มาตรฐานในทุกขั้นตอน เมื่ออาหารผ่านการตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนการคัดแยกขนาด เพื่อเลือกเฉพาะเม็ดที่สมบูรณ์และได้มาตรฐาน ก่อนนำไปบรรจุด้วยระบบเครื่องจักรอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมปริมาณและคุณภาพได้อย่างแม่นยำ ก่อนจัดเก็บและส่งออก ทุกถุงยังต้องผ่านการตรวจสอบด้วยเครื่องตรวจจับโลหะอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยสูงสุดในทุกกระบวนการครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเม็ดที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว จะถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบในคลังสินค้าของเรา ก่อนกระจายส่งต่อไปยังลูกค้าและร้านค้าทั่วประเทศครับ
สถานะของสัตว์เลี้ยงได้ก้าวข้ามไปไกลกว่าคำนิยามเดิมๆ พวกเขาคือสมาชิกในครอบครัว ที่เรามอบความรักและความห่วงใยให้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต และหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะดูแลพวกเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี คือการพิถีพิถันในการเลือกอาหารที่มีคุณภาพ และครบถ้วนด้วยโภชนาการที่เหมาะสม เราจะมั่นใจได้ว่าเพื่อนซี้สี่ขาของเราจะเติบโตอย่างแข็งแรง มีความสุข สดใส และอยู่เคียงข้างเราไปอีกนานเท่านาน
ท้ายที่สุดแล้วหัวใจของความสำเร็จของเราไม่ได้อยู่เพียงแค่กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน หรือคุณภาพวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาอย่างดีที่สุดเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความไว้วางใจอันล้ำค่าที่ลูกค้าทุกท่านมอบให้ เราเชื่อมั่นเสมอว่าสัตว์เลี้ยงคือครอบครัว นี่คือแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกมื้ออาหารเต็มไปด้วยคุณค่า ความอร่อย และความสุขครับ
petheria เพราะสัตว์เลี้ยงคือครอบครัว